I wanna shake your head.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอาเฟยนำโชคอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสล็อตสูตรของผมนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลย ไปเลย มากันแล้วนะครับ กับเกมอาลาดินนะครับ เป็นไงไปดู บวกสี่ร้อยครับ บวกมาแล้วสี่ร้อยบาท กดไปอีกทีนึง ยังนะ ยัง อีกที ขออีกที อ้าวสามร้อย แหม เล่นจริงแตกง่ายนะครับ เกมใหม่ กดอีกที ขออีกที บวกมารอบนี้น้อยไม่เป็นไรนะครับ ป้าบ ป้าบไปอีกทีนึง ขออีกทีนึง อื้อหือ big win ครับ พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูนะครับสำหรับเกมใหม่ นามา สองพัน บาทนะครับ ทุนจาก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ที่ผมได้เล่นสะสมไว้ เอา สิบสอง free spin ไปเลย จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูได้เลยว่าดวงจะขนาดไหนนะครับ ฝีมือผม มาครับ อือหือ พันสามครับ หกสิบบาท สองร้อย อ๋อหืมบวกอีกแปดร้อยไปแล้วครับ แหม เป็นไงครับท่านผู้ชม เป็นไงบ้าง อ่ะอีกสองร้อยสี่สิบบาท อ่ะอีกสองร้อย บวกอีกหนึ่งพันบาทครับ ฟรีได้อีกหนึ่งครั้ง free spin อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เกลือครับรอบนี้ รอบนี้ก็เกลือนะครับ อืมหนึ่งร้อยบาทก็โอเค รอบสุดท้าย โอ้โห มาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทครับท่านผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับ สิบสาม free spin ของผมบวกมา ห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ โอเค ทั้งหมด เจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ ที่ผมปั้นมาจาก ห้าพัน นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการเล่นสล็อตสูตรของผม ท่านใดสนใจ แอดไลน์ไปที่คลิกแปดเจ็ดเก้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง หากท่านใดสนใจ อยากเป็นคนโลภที่ขาดเงินหมุน หรือท่านอยากเป็นนักลงทุนที่ได้กำไร อยู่ที่ท่านเลือกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องอาเฟยด้วยนะครับ